OLIGHT Oclip ที่ผมจั่วหัวไว้ว่าไฟฉายจิ๋วตัวจบไม่เกินเลยความจริง ราคาลดแล้วก็จะเหลือประมาณไม่เกิน 900 บาท งานระดับพรีเมียม โหมดและฟังก์ชันคุ้มค่าน่าใช้จริงๆ เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ วันนี้ผมยินดีนำเสนอตัวที่ผมรอคอยออกมาสักพักหนึ่งแล้วครับ 4-5 เดือนแล้วแต่ว่าแหมไม่ถึงคิวผมสักที วันนี้ได้โอกาสแล้วชอบมาตั้งแต่แรกที่เขาเปิดตัวเลยนะ ชื่อรุ่น oclip ได้รับรางวัล French Design Award อันนี้ไม่ธรรมดา ตัวนี้รับประกัน 2 ปี oclip is a versatile EDC clip on light with durable clip ทำให้เราติดจับได้ง่ายเป็นแม่เหล็กด้วยนะ นอกจากคลิปแล้วเนี่ย ให้กำลังส่องสว่าง maximum ที่ 300 ลูเมน ดูสเปคของเขาก่อนนะ ที่ High เนี่ย 300 ลูเมนนะ 1 นาที แล้วก็ drop ลงมาเหลือ 180 ลูเมน อีก 60 นาที Medium 100 ลูเมน 90 นาที อันนี้ไม่มี drop แล้วนะที่ Medium เนี่ย ลากยาวเลย Low 10 ลูเมน 12 ชั่วโมง มี Moonlight ด้วย 1.5 ลูเมน 30 ชั่วโมงได้ยาวมาก ๆ เลย มี red light ด้วยนะ มีแสงแดง red light เนี่ย 4 ลูเมน 4 ลูเมนเนี่ยมีทั้งแบบเป็นไฟแดงติดนิ่ง และไฟแดงกระพริบที่ 4 ลูเมน ติดนิ่ง ๆ นี่ก็ได้ 5 ชั่วโมง max throw ระยะส่องไกลสูงสุด 70 เมตร น้ำหนัก 30 กรัมเท่านั้นเอง แบตเตอรี่ built-in ในตัวเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม 280 มิลลิแอม 3.7 โวลต์นะครับ built-in อยู่ในตัวเลยเดี๋ยวเรามา unbox ดูกันก่อนเลยว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะอ้าว unbox มาแล้วนะครับ ก็จะเจอตัวไฟฉายอยู่ในซองพลาสติกแบบนี้สวยงาม เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดกันสุดยอดมาก ทางด้านหลังของกล่องนี้ก็จะมี Readme The Oclip Chip in Lock Out Mode นะเขา Lock Out Mode มาด้วยนะ ท่านต้องกดค้างไว้ประมาณ 1 วินาที เพื่อให้ไฟฉายเปิดทำงานเนี่ยเข้าสู่ Moonlight Mode แล้วก็เอาไปชาร์จให้เต็มก่อนนะ ก่อนที่จะใช้งานครั้งแรก เวลาชาร์จเนี่ยสังเกตไฟตรงปุ่มข้างๆในสีแดงก็จะเป็นกำลังชาร์จ ถ้าเขียวเนี่ยชาร์จเต็มแล้ว complete แล้ว อันนี้ต้องอ่านนะฮะ เพราะว่าแต่ละรุ่นวิธีปลด lockout อะไรเขาก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจะงง คู่มือก็เป็นสไตล์ของ Olight เขา multi language รวมอยู่ในนี้ แล้วก็แสดงสาระสำคัญด้วยอินโฟกราฟิกที่เข้าใจง่ายๆแบบนี้ดูรูปก็เข้าใจ มีสาย USB Type C สั้นๆ เป็นสายชาร์จอย่างเดียว มี cap มาให้ด้วย ป้องกันออกไซด์ป้องกันสนิมบางทีนานๆชาร์จทีครับ ใส่ไว้ในกระเป๋าก็ไม่เกะกะอะไร อุปกรณ์ในกล่อง 3 อย่างแค่นี้แหละ คู่มือ oclip แล้วก็มีสาย USB Type C นะครับ อย่างดีเลย ลองมาดูการทำงานของเขากันบ้าง ตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ย 280 มิลลิแอม built-in เล็กจริงๆ เล็กกว่า wireless mic ที่ผมใช้อยู่อีก หลอดเขาไม่ได้ใส่มาในสเปคนะ แต่จะดูส่องดูแล้ว แล้วก็ดูจากลักษณะของแสงแล้วน่าจะเป็น Luminous sst20 เนาะ มี TIR lens มาให้ แล้วตรงมุมเนี่ย 4 มุมจะเป็นหลอดแสงแดง ด้านนี้จะเป็นปุ่ม multifunction ใช้ทั้งเปิดปิดเปลี่ยนโหมดอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะปุ่มเดียวเนี่ย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องชาร์จ USB Type C ดึงออกมาแล้วก็บิดออกมาอย่างนี้ได้เลย indicator ก็จะมาแสดงตรงนี้ ถ้ากำลังชาร์จก็เป็นแดง ถ้าเต็มแล้วก็จะเป็นเขียว แบต 280 มิลลิแอมแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว ไฮไลท์ของเขาคือตามชื่อเขาเลยนะ เป็น oclip ใช้งานได้หลากหลายมากจะหนีบกับเสื้อ หนีบกับเข็มขัด หนีบกับสายเป้สายกระเป๋า เป็นนักถ่ายภาพก็สายคล้องกล้องนี่ก็หนีบได้นะ ตรงนี้เป็นยางทั้งสองฝั่งทำให้เกิดความฝืดไม่ยากที่จะหลุดจะร่วงจะหล่นอะไรไม่หล่นง่ายอะครับ ความแรงในการหนีบเนี่ยเอาเรื่องเลยฮะ แน่นใช้ได้เลย เขาเป็น Dual Light Source แสงหลักเนี่ยจะเป็นแสงขาวนะครับ แสงเป็น Cool White แสงขาวนั่นเองนะครับ CCT Constant Color Temperature อุณหภูมิสีที่ของแสงที่ได้เนี่ย 5,700 ถึง 6,500 ให้ค่า CRI Color Rendering Index ที่ 70 สูงพอตัวอยู่นะครับ ทีนี้ลองมาดูวิธีใช้กัน แกะกล่องมาครั้งแรกเนี่ยเขาจะ logout มา กดลงไปเนี่ยจะเป็นไฟแดงขึ้นตรงนี้นิดนึง แต่ไม่ติดไฟฉายไม่ติดนะครับ ท่านต้องกดค้างไว้ 1 วินาที ติดมาที่ Moonlight แบบนี้แล้ว ทีนี้ไปโหมดอื่นต่อก็กดค้าง Low Medium High 3 โหมดจะวนอยู่อย่างนี้ Low Medium High กดอีกทีหนึ่งปิด กดสั้นๆ เพื่อเปิดจำโหมดสุดท้ายนะ กดสั้นๆ เพื่อปิด กดค้างเพื่อเข้า Moonlight Moonlight ก็พอประมาณนะครับ หาของหากุญแจหาอะไรได้เลย 1.5 ลูเมนเนี่ยใช้ได้ standby ได้ถึง 30 ชั่วโมงนะ เปิดในเต็นท์ในห้อง cabin ในอะไรเล็กๆเนี่ยใช้ได้ละสว่างอยู่ กดอีกทีก็ปิด แล้วเปิดมาอีกทีเขาจำ Moonlight ด้วยนะ อันเนี้ยเหนือกว่าไฟฉายโตๆใหญ่ๆ หลายๆตัวเลย เปิดมาอีกทีก็ยังติด Moonlight อยู่เหมือนเดิมเนี่ย ถ้าต้องการจะไปโหมดอื่น กดค้างไว้ Low Medium High แต่ตอนวนโหมดเนี่ยเขาจะวนอยู่แค่ 3 โหมดนะ Low Medium High ลองดู pattern ของแสงนะครับ มี spot พอประมาณเลย เพราะเขาใช้ TIR มาช่วย เดี๋ยวตอนทดสอบแสงเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะว่า TIR เขาออกแบบมาได้เยี่ยมจริงๆ อันนี้ Low Medium High High ยังไม่จบกดอีกทีปิดก่อนเขามี Hidden Mode ด้วย ไฟฉายปิดอยู่เนี่ยท่าน Triple Click 1 2 3 เข้า strobe Mode ได้ด้วยนะ ถ้าไฟฉายเปิดอยู่ที่โหมดไหนก็ได้ สมมติว่าเปิดอยู่ที่ Low อย่างเงี้ย แล้วเรากด 1 2 3 จะเป็นการเข้า beacon beacon ก็คือนานๆจะกระพริบสักแวบหนึ่งประมาณ 3 วินาทีจะกระพริบขึ้นมาแวบหนึ่งนะสำหรับ beacon เป็นตัวระบุตำแหน่งนะฮะไม่ได้เป็นตัวแจ้งเหตุร้ายแจ้งฉุกเฉินอะไรเลย ใช้เป็นระบุตำแหน่งเหมือนประภาคารนะครับ beacon เนี่ย B E A C O N beacon กดอีกทีก็ปิดไป อันนี้เป็น hidden mode ที่เขามีมาให้ด้วย ผมถึงบอกว่าตัวนี้เป็น ไฟฉายจิ๋วตัวจบจริงๆ มีครบจริงๆ แล้วก็ถ้าเราปิดอยู่อย่างนี้ แล้วเรา double click 1 2 เปิดแสงแดงครับ red light มันจะมีอยู่ 2 ค่าคือแดงนิ่งกับแดงกระพริบกดค้างไว้ ก็จะเปลี่ยนเป็นแดงกระพริบช้าๆ ติดกับหลังเสื้อติดกับหลังเราเวลาขี่จักรยานอะไรก็ได้ หรือใช้เป็นไฟฉุกเฉินเล็กๆ น้อยๆ อะไรพวกนี้ใช้ได้นะหรือระบุตำแหน่งที่ต้องการชัดเจนขึ้นกระพริบช้าๆแบบนี้สม่ำเสมออย่างนี้นะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลง อันนี้เดี๋ยวผมจะลองกลับไปที่กระพริบอีกทีหนึ่งแล้วผมจะปิดในสถานะที่กระพริบนี่นะ แล้วเปิดมาใหม่ เปิดมาใหม่คือ double click 2ที double click ก็ 2 ทีอยู่แล้วนะจะพูดทำไม 1 2แล้วจะเข้ามาที่แดงกระพริบจำโหมดสุดท้ายของแสงแดงด้วย สรุปแล้วแสงหลัก 4 โหมด Moon Low Medium High แถมด้วย 2 Hidden คือ strobe กับ beacon แสงแดงก็จะมีแดงนิ่ง ๆ กับแดงกระพริบ 4 ลูเมน เขาใช้เลนส์ใช้ TIR เนี่ยมาช่วยกระจายแสงทำให้มันดูไม่เหมือน 4 ลูเมนเลย เหมือนเยอะกว่า 4 ลูเมนนะเนาะในส่วนของ clip เนี่ยทำมาได้แน่นมาก ๆ นะ ผมลองหนีบกับสายสะพายกล้องเนี่ยนะ โอกาสที่จะหลุดหล่นเนี่ยยากมาก ๆ แต่ว่าเขาก็มีห่วงตรงนี้มาให้อีก เราสามารถ safety โดยการใช้สาย lanyard หรือสายอะไรแต่เขาไม่มีมาให้นะ ใช้สายของเราเองเนี่ยสายเส้นเล็ก ๆ เนี่ยมาคล้อง safety เอาไว้อีกชั้นหนึ่งก็ดีเหมือนกัน ตรงส่วนของปากที่เขาอ้าได้กว้างสุดเนี่ย 14 มิลนะ เข็มขัดอะไรเส้นใหญ่ ๆ เส้นหนาๆเนี่ยได้ไม่มีปัญหาเลยนะ แม่เหล็กก็แรงมากๆ และแม่เหล็กจะอยู่ตรงนี้นะ ตรง serial number เขาเนี่ยนะครับสะบัดแรงอยู่นะเนี่ย ไม่หล่นนะฮะ น้ำหนักตัวเขาไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าอย่างที่แนะนำนะครับ คือถ้าเผื่อหา lanyard หรือว่าเป็นเชือกเส้นเล็ก ๆ แล้วก็ใช้ carabiner อีกปลายหนึ่งเอาไว้เกี่ยว safety มันก็จะยิ่งมั่นคงขึ้น ชาร์จก็ไม่ได้ยากอะไรเลย แค่นี้เลย การกันน้ำเขาเนี่ย IPX5 นะครับ ก็คือตากฝนตากอะไรได้ แต่ว่าลงไปจุ่มไม่ได้เหมือนกับพวก IPX 68 ตัวนี้ IPX5 เดินตากฝนค่อนข้างจะหนักได้เลย รองรับการตกกระแทก Impact Resistance ที่ 1.5 เมตร ถ้าท่านต้องการใช้ไฟแดงด่วนๆเนี่ย สมมุติว่าท่านอยู่ที่แสงขาวปกติเนี่ยนะ ท่านต้องการใช้ไฟแดงด่วนๆ ท่านก็ double click เข้าได้เลยนะ 1 2 เข้าแดงได้เลย สลับแบบนี้ได้เลยสลับมาขาว double click สลับไปแดง double click สลับไปขาว สลับแบบนี้ได้เลย on the fly ได้เลยนะ เป็นตัวที่คุ้มค่าน่าใช้มากสุดๆสำหรับเจ้า oclip ตัวจิ๋วเนี่ย งานประกอบงานบิวเนี่ยดูมีราคาดูแพงดูหรูหรา วัสดุดีด้วยนะ วัสดุดีมากๆเลย ใช้เป็น EDC ติดตัวติดกระเป๋า โดยเฉพาะท่านที่อุปกรณ์อื่นรุงรังอยู่แล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นคนทำคอนเทนต์ทำงานถ่ายภาพทำงานเกี่ยวกับกล้องอะไรพวกนี้อุปกรณ์เกี่ยวกับกล้องนี่มันเยอะมากๆ อะไรต่ออะไรรุงรังสายไฟ power bank ไมโครโฟนอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายแต่ครั้นจะมา รุงรังกับไฟฉายอีกมันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วเนาะขณะที่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมัน จบงานได้ สารพัดเลยใช้ได้ หลายงานเลยอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูแสงกันครับ หลังจากชมโหมดต่างๆกันมาครบเรียบร้อยแล้วนะ มาชมแสงจาก OLIGHT Oclip กันนะครับ เปิดขึ้นมาที่ Moonlight ก่อนเลย ที่พื้นตอนนี้ประมาณ 5 เมตร 1.5 ลูเมน แต่ว่าเขาใช้ TIR มาช่วยเลยทำให้มันมีความพุ่งไว้นิดนึง ก็เลยได้ระยะหน่อย พออาศัยได้ใช้งานได้ไม่รบกวนใครเลย ต่อมาที่ low 10 ลูเมน 10 เมตร 12 เมตรนี่ยังเห็นได้ชัดเจนสบาย ต่อมาที่ medium ประมาณ 100 ลูเมนนะฮะ จะเห็นว่าที่ต้นกล้วยนะ ประมาณ 25 เมตร สว่างเห็นได้ชัดเจน แล้วก็การจัดแสงด้วย TIR ที่มี spot ชัดเจนเลย spot กับ spill นี่แยกกันชัดเจนพอสมควรแต่ไม่ถึงกับคมกริบนะฮะ ต่อมาเป็น high นะฮะ ลองดู high กันสักก่อนนะ ลองดู high ที่ระยะประมาณ 25 เดี๋ยวผมถอยมาหน่อยดีกว่า เอาสัก 30 เมตร อ่ะ เอาสัก 30 เมตรนะครับ ตอนนี้ คมเลยนะ แสงไม่บางเลยนะครับเนี่ยใช้ได้เลย 30 เมตรเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่คือแสงของ oclip อ่ะ drop ลงมาแล้วฮะนี่ drop ลงมา 60% เลยนะครับ เหลือประมาณ100 กว่าลูเมน มาดู red light ของ oclip ว่าเขาจะได้ประมาณไหนนะครับ double click เลย อันนี้ก็คือ 4 ลูเมนนะครับที่ระยะประมาณ 2 เมตร ใช้ได้ประมาณนี้นะครับ fade ไฟออก มืดสนิทนะฮะ ไฟเข้าไป ส่องแผนที่ส่องในสถานการณ์ที่ต้องการพรางหรือต้องการลดการรบกวนจากแมลง ลองดูเป็นโหมดกระพริบ นี่ประมาณ 2-3 เมตรนะเกือบ 3 เมตร ลองไกลนิดนึงครับประมาณ 5 เมตร ก็ยังมองเห็นอยู่นะฮะตอนนี้ที่ระยะประมาณ 5 เมตร เบื้องหน้าส่องไปที่พื้น ลองไปส่องไปที่รั้วระยะ 5 เมตร ทีนี้ลองดู beacon เขานะ ประมาณ 3 วินาทีติดขึ้นมาแวบหนึ่งนะครับ beacon 1 2 3 1 2 3 ลองดู strobe นะฮะ 1 2 3อันนี้เป็น strobe จาก OLIGHT Oclip กระพริบเร็วอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีกระพริบช้าสลับรัวเร็วๆเลย แสงสวยฮะ แสงพุ่งไกลแล้วก็มีลำด้วยนะ มี spot ใช้ได้เลยครับ อันนี้ติดไว้กับใต้อานจักรยานที่ระยะประมาณ 15 เมตรตอนนี้สว่างชัดเจน ถอยมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ประมาณ 20 เมตรแล้ว ยังเห็นได้ชัดเจนพอสมควรนะฮะ ตำแหน่งที่ติดคือใต้เบาะ สว่างมากครับ หลังจากไปชมแสงกันมาแล้ว TIR ของรุ่นนี้เขาแต่งแสงได้มีลำมี beam อย่างกับไฟฉายใหญ่เลยฮะ 30 เมตรนี่ชอบมากๆเลย ก็ใช้ได้นะแม้จะ drop มาเหลือ 180 ลูเมนหลังจาก 1 นาทีแล้วเนี่ย ผมว่ายังน่าพอใจ ข้อที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในขณะที่ใช้เนี่ย ตัวมันเล็กเราไม่มีโอกาสที่จะเลี่ยงไปจับตรงอื่น มันก็ไม่ร้อนด้วยนะ ไม่ร้อนเลย ข้อสังเกตนิดหนึ่งนิดเดียวเองนะ ก็คือ แหมอยากให้เขามีสาย safety หรือสาย lanyard อะไรแถมมาให้สักเส้นหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับฟังก์ชันของไฟฉายอะไร แต่ตัวฟังก์ชันเนี่ยให้มาครบทุกอย่างเลย เกินพอเลยนะครับสำหรับตัวนี้คุ้มจริงๆเลย ท่านที่สนใจก็ลองเข้าไปดูกันที่ olightstore.co.th นะครับของ olight Thailand เนี่ย ถ้าช่วงปกติรู้สึกจะ 1,020 บาทนะ ถ้าจะซื้อเลยก็ใช้โค้ดของ UDD เนี่ยโค้ด UDD เนี่ยไปลดได้ 12% นะ หรือ รอช่วงโปรโมชั่นที่เขาจัดแทบจะทุกเดือนแหละ เดี๋ยวเดือนมีนาเนี่ยเดี๋ยวก็มีเขาจะขายคู่กับตัวอื่นด้วย ลองดูเผื่อมันเป็นตัวที่ท่านสนใจอยู่แล้วอะไรเนี่ยนะรอดูก่อนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่ ได้อยากได้ตัวอื่นแล้วจะซื้อเลยก็น่าละเอาไปเลยครับ 1,020 บาท แล้วก็ใช้ใส่โค้ด UDD ลดไปอีก 12% ถูกนะ ถือว่าถูกมากๆสำหรับไฟฉายจิ๋วไฟฉายพวงกุญแจที่สเปคขนาดนี้ แล้วก็ได้โอ้หลอดแบบไฟฉายใหญ่นะ SST 20 เลยเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะ รู้สึกเขาจะมี 3 สีนะตอนนี้มีสีดำ สีดำนี่ราคา 1,020 บาท แล้วก็มีสีเขียวเขียว OD แล้วก็มีสีที่สวยมากเลยคือสีทองแดง สี CU สี copper เนี่ยนะ เป็นทองแดงแบบไม่ใช่ทองแดง เป็นทองแดงเก่าๆ ต่างที่เนื้อวัสดุด้วยเขาใช้เป็น เนื้อทองแดงจริงๆเลย ก็ราคาจะพุ่งไปอีกเท่าตัวแหละ แต่ถ้าเกิดเอามาใช้งานเนี่ยสองสีเนี่ย OD Green กับ Black เนี่ยคุ้มแล้วจัดไปได้เลยนะครับสำหรับ OLIGHT Oclip